เราจะขโมยหมูเนี่ยผมจะบอกเทคนิคนะครับ อันนี้เป็นทริคที่ผมใช้เองเลยนะฮะ ก็คือการที่เราจะขโมยหมูนะครับ เรามุ่งเน้นไปที่หมูสีม่วง ให้ให้มุ่งเน้นไปที่หมูสีม่วงนะครับ แล้วก็เป็นแม่หมูที่ตั้งครรภ์นะฮะ เราก็ดูเวลานะครับ ดูเวลาคลอด จริงๆเราจะเฝ้าแบบ หมูที่ไม่ได้อัดยาก็ได้นะครับ เพราะว่า หมูสีม่วงของเขาเนี่ย ผมมั่นใจได้เลยว่าเขาต้องเอาไปผสมกับหมูสีทองหรือว่าหมูอมตะแน่นอนฮะ ทีนี้เนี่ยทริคของมันก็คือเราก็ดูเวลานะครับ ดูเวลาว่าของหมูของเขาอ่ะจะคลอด อ่าตอนไหนนะฮะ อย่างอันนี้เราจะเห็นได้ว่าเขาจะหมูของเขาจะคลอดอีก สิบห้า นาทีนะฮะ ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาสี่ สี่ทุ่มสามสิบเจ็ดใช่ไหมฮะ อันนี้ของเขา สิบห้า นาที แล้วก็บวกไปนะครับ ก็เป็น ห้าสิบสอง นาทีนะฮะ ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม นาที เราก็คือ เราอาจจะ ตั้งนาฬิกาไว้ในโทรศัพท์มือถือหรือว่าที่ไหนก็ได้ครับว่า อ่า เออ อีก สิบสี่ นาที สมมติอันนี้มันเหลือ สิบสี่ แล้วใช่ไหมฮะ เราก็ตั้งไว้อีก สิบสาม นาที เขาก็จะเหลือประมาณนาทีหนึ่ง ซึ่งมันเป็นเวลาที่ ทันนะฮะ แล้วเรา เออ สิ่งสำคัญเลยนะครับ ที่ผมเกือบจะลืมพูดก็คือเราต้องจำชื่อของเพื่อนคนที่เราไปสอดส่องก่อนหน้านี้ไว้นะฮะ ก็คือ เออ เรา อันเนี้ยคือเป้าหมายแล้ว คือเราเล็งไว้แล้ว ก่อนอื่นเลยผมต้องเตือนไว้ก่อนนะครับว่า อ่า การขโมยหมูเนี่ยเราต้องมีเงินจำนวนหนึ่งเลยนะ สมมุติว่า เป็นหมูสีม่วงผมไม่แน่ใจนะว่าใช้กี่บาทน่าจะประมาณ สี่หมื่น นะครับ แต่ว่าถ้าหมูหลุดนี่ก็ไม่มั่นใจอีกว่ามันเสียเท่าไหร่กันแน่ ขอโทษจริงๆนะฮะ หรือว่าเพื่อนๆท่านไหนรู้ว่า อ่า หมูสีม่วงถ้าเราขโมยเฟลแล้วเสียเงินเท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างใต้ได้นะครับผม หรือว่าถ้าเราจับติด แล้ว เสียเงินเท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เพื่อเพื่อแชร์ความรู้กันนะครับผม เกือบลืมอีกแล้วนะครับ สิ่งสำคัญที่ เพื่อนๆต้องมีนะครับ ต้องเตรียมไว้เลยก็คืออาหารนะฮะ อย่าให้ขาดนะครับผมนะฮะ หรือว่าอาหารอะไรก็ได้ครับ ต้องมีไว้ ต้องมีเตรียมไว้เลยนะฮะ ก่อนที่เราจะเริ่มปฏิบัติการกันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วก็เข้ามาดูเวลานะครับ เอ่อ จะเห็นได้ว่ามันอีกสามนาทีนะฮะ อันนี้ผมต้องขอบอกก่อนเลยนะฮะ บอกเตือนไว้เลยนะครับ ว่า ถ้าเราอ่ะขโมยอ่ะ เราเฟลอ่ะ เราก็เสียเงินเหมือนกัน แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะ เจ้าของฟาร์มเขาก็จะรู้ตัวนะครับ ซึ่ง เจ้าของฟาร์มคนที่เขาพยายามที่จะ ผสมพันธุ์เพื่อที่จะให้ เพื่อที่จะได้หมูอมตะหรือว่าหมูอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็คือเขาก็จะตั้งเวลาไว้เหมือนกันนะครับ ก็คือจะตั้งเวลาของหมูเขาคลอดไว้เหมือนกัน หรือไม่ก็พอแจ้งเตือนแล้วเขาก็รีบเข้ามาให้อาหารนะฮะ ก็มีโอกาสอยู่เหมือนกันนะครับ ว่าเราจะจับได้ไหม อันนี้ก็ต้องมาช่วยกันลุ้นนะฮะว่า ให้จับให้ได้นะครับ เพื่อว่าจะได้เป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนๆนะฮะ ทีนี้ใกล้แล้วนะครับผม อีกหนึ่งนาทีนะฮะ หนึ่งนาทีสามสิบเก้าวิ อันเนี้ยผมต้องบอกก่อนเลยนะครับ ว่าเราดูเวลาไว้แล้วเหลือแล้วสังเกตตรงเวลานะครับ เผื่อไว้สัก อ่าประมาณ สามหรือสี่วิสุดท้ายนะครับ ให้เรารีบกด refresh เลยนะครับ เนี่ยฮะ กดตรงลูกศรวนๆนะฮะ กดป้าบ แล้วเราก็รีบกดทำการจับเลยนะฮะ เพราะว่าเราอาจจะมี ช่องว่างที่น้อยมากนะครับ ในการจับ เนี่ยฮะ นาฬิกาผมเตือนแล้ว พูดถึงถ้าเจ้าของเขาอ่าจ้างยามมาเฝ้านี่ผมโอกาสจับเฟลนี่สูงมากๆเลยนะครับ โอ้ย แล้วมีแม่พันธุ์อยู่สามตัวด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม สามตัว แต่ว่าไม่ได้คลอดเวลาเดียวกันนะ ไม่รู้ว่าเขาจะ จ้างยามหรือเปล่านะฮะ เอาละครับ นับถอยหลังครับผม เพื่อนๆเตรียมพร้อมนะฮะ นี่ แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม ไป นั่นน่ะ โอเค จับได้แล้วเห็นไหมเพื่อนๆ เราก็กดที่มือ ตัวไหนอ่ะ นี่ไงเห็นแล้ว ปีเตอร์แพน ใช่ปะ ไม่ใช่วะ นี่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  โอ้โห เนี่ยครับ จะเห็นได้ว่า เพื่อนของผมเขาก็ตั้งเวลาเหมือนกันนะฮะ ก็เลย โอ้ย เฟลไปเลยนะครับผม นี่ฮะ เราหากลุ่มเป้าหมายเจอแล้วนะครับ ไป รี เรารีนานไง เอ๊ะ จับได้นะฮะ ตัวไหนอะ หมูเขียวแน่เลย น้องเขียวนี่ปะ น้องเขียว ไป ดูนะฮะว่าจะได้หรือไม่นะครับ โอเค ผมโชคดีมากครับ จับทีเดียวได้เลย สองหมื่นนะ เมื่อกี้นี้ผมเสีย ใช่ปะ น่าจะสองหมื่นนะ โอเค ผมรีบให้อาหารก่อน รีบให้อาหาร รีบให้อาหาร โอ้ย แอนิเมชันนานมาก โอเค เนี่ยฮะ เวลาที่เรากลับมาฟาร์มอะครับ จะเห็นได้ว่ามันมีแอนิเมชันจัดแถวนู่นนี่นั่นกว่าเราจะให้อาหารได้อีกบางทีเราก็อาจจะ โดนขโมยต่อไปได้นะครับ อันนี้ผมก็มาสาธิต ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์หรือว่าเพื่อนๆคนใดชอบก็ อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะฮะ กราบขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าผมไปขโมยหมูใครก็ขอโทษจริงๆนะครับ ไปเจอกันใหม่ครับผม